เอวใหญ่กว่าสะโพกฟังทางนี้ครับ ถ้าคุณมีเอวใหญ่กว่าสะโพก มันไม่ใช่เพียงแค่ดูไม่ดีเท่านั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือ มันอาจจะทำให้เราสุขภาพไม่ดีก็ได้ครับ เพราะการที่เรามีเอวใหญ่กว่าสะโพก มันแสดงถึงการที่เราอาจจะมีภาวะน้ำหนักเกิน หรืออยู่ในภาวะโรคอ้วนก็ได้ นั่นคือประตูไปสู่ความเสียหายทางสุขภาพ ซึ่งไม่มีใครอยากเป็นแน่นอนครับ เอาละครับ คราวนี้ถ้าเราพยายามเอาเอวลงมาหลายครั้งหลายคราว แต่มันทำไม่สำเร็จสักที อยากจะให้ทุกท่านลองให้โอกาสตัวเอง มาลงทุนในสุขภาพกับใส่ใจสลิมครับ ใส่ใจสลิม คือคอร์สลดน้ำหนักและดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่ดูแลทั้งทางด้านของการให้ความรู้ อาหาร อาหารเสริม การดื่มน้ำ การออกกำลังกาย และการสื่อสาร เหล่านี้ทั้งหมดเราบูรณาการมาจากหลักการแพทย์ 4 อย่าง คือการแพทย์แผนปัจจุบันยุคใหม่ แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน และอายุรเวช เพื่อให้คุณสะดวกกับการสร้างความเข้าใจใหม่ ความคิดใหม่ และพฤติกรรมใหม่ เพื่อที่จะนำไปสู่น้ำหนักใหม่ หุ่นใหม่ และสุขภาพใหม่ครับ ใครที่สนใจจะทำเอวให้เล็กกว่าสะโพก ติดต่อเข้ามาครับ ใส่ใจสลิม ผมและทีมงาน พร้อมแล้วที่จะช่วยให้คุณทำเอวให้เล็กกว่าสะโพก ให้สำเร็จจริงๆสักที สวัสดีครับ